สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ <coughs> ฝายบ้านสมนะครับ ซึ่งเป็น ฝายอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ตอนนี้เราก็เป็นน้ำตามฝายมา ตามลำน้ำก็จะไปลงพิมายนะครับ ตอนนี้ก็มาดูเขา ก็น้ำท่วม เขาก็น้ำท่วมนะครับ ก็มีชาวบ้านมานะครับ มาดูเขานิดนึงครับตามมาครับ ตอนนี้น้ำยังเอ่อนะครับ น้ำยังเอ่อครับ นี่ก็บ้านสมนะครับเนี่ย น้ำมันก็ไหลออกข้างทางก็ไหลไปบ้านครับ นี่ครับน้ำ ถามว่า เกี่ยวได้ไหมนะครับ เกี่ยวได้ไหมตอบว่า พอเกี่ยวได้ถ้าไปเกี่ยวเอง แต่ส่วนใหญ่เขาจะต้องจ้างเอารถลง ตอนนี้รถลงไม่ได้นะครับ รถลงไม่ได้เพราะน้ำยังมาก เพราะฉะนั้นก็เมื่อกี้ถามก็ลุงคุยก็ลุงบอกว่าน้ำยังดังหลายยังเกี่ยวไม่ได้ เพราะฉะนั้นระเวิงนี่ครับเนี่ยระเวิงนี่มืดเนี่ย ถึงนู้นมองนะครับ นู้นนะครับ ก็ยังเกี่ยวเขาไม่ได้นะครับบ้านสม นะครับ อันที่จะไหลลงพิมายนี่ครับนี่ มันมาจากเส้นโนนสูงลำเชียงไกรบ้านเองมาจากนู่นนะครับ มันก็จะมาในฝายนะครับ เมื่อกี้ไปดูฝายมา เพราะนั้นก็เต็มอ่างลังรู้จักคำว่าอ่างลังไหมครับ เต็มพเนินทึก เพราะนั้นก็ ยังเกี่ยวเข้าไม่ได้ เขาบอกยังไม่มีเกี่ยวสักเจ้าเลย ถ้าจะเกี่ยวก็ลงไปเกี่ยวเอง <laughs> เอาเรือไป โอ้ก็น่าสงสารเนาะชาวบ้านสมเราถามว่าได้ไหมก็ได้ ถ้ารออีกสักหน่อยถ้านาเป็นแบบนี้ก็คงจะ กลัวผลผลิตจะเสียนะครับ เพราะนั้นก็มารีวิวดูเขาดูน้ำของบ้านสม ถามว่าโอกาสได้ก็มี โอกาสไม่ได้ก็มีขึ้นอยู่กับน้ำมันจะลดลง ตอนนี้ลดไม่สามารถจะลงไปเกี่ยวได้นะครับ แต่นี่เขาทยอยเกี่ยวไปฝั่งนู้นฝั่งตัวอำเภอบ้านสระพวนเอ้ยสระพวนสะจันพะไลท่ากระทุ่มไปนู่น ครับแถวโกหงโนนบ่อตอนนั้นเขาเกี่ยวกันทางนี้น้ำยังไหลอยู่ เพราะฉะนั้นก็มาให้พี่น้องบ้านเองทราบนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ